อีกหนึ่งข่าวดีวันนี้คือพื้นที่ชายแดนนะครับทางแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้ร่วมกับจังหวัดสระแก้วคืนพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชนที่บ้านหนองหญ้าแก้วและเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดต่อไปเพื่อสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ครับ พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งและนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ลงพื้นที่บ้านหนองจานติดตามการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อคืนพื้นที่ปลอดภัยให้ประชาชนใช้ทำกิน นอกจากนี้ยังลงพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วส่งมอบพื้นที่ทำกินปลอดภัยแปลงที่ห้าสิบห้าและห้าสิบหกให้กับชาวบ้านรวมยี่สิบแปดไร่ โอกาสนี้ยังมอบงบประมาณให้ชาวบ้านประกอบอาหารกลางวันและก็กินร่วมกันเพื่อเป็นการขอบคุณที่พี่น้องประชาชนรวมถึงมูลนิธิต่างๆได้สนับสนุนภารกิจของกองทัพด้วยดีมาตลอดทั้งนี้กองทัพภาคที่หนึ่งยืนยันว่าจะมุ่งมั่นปกป้องและคืนพื้นที่ชายแดนที่ปลอดภัยให้ประชาชนอย่างยั่งยืน ด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกชี้แจงข้อกล่าวหาของกัมพูชาที่อ้างว่าไทยใช้อาวุธเคมีในการสู้รบชายแดนยืนยันว่าไทยไม่เคยใช้อาวุธเคมีพร้อมอธิบายว่ากระสุนฟอสฟอรัสขาวมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างควันแสงสว่างเพลิงสนับสนุนภารกิจทหารและไม่ถือว่าเป็นอาวุธเคมีตามอนุสัญญาไม่มีสนธิสัญญาใดห้ามใช้โดยไทยใช้ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดและไม่เคยใช้ทำร้ายพลเรือน ทางกองทัพบกมองว่าการกล่าวอ้างของกัมพูชานั้นมีเจตนาทางการเมืองเพื่อสร้างความเข้าใจผิดและขอรับงบประมาณจากต่างประเทศมากกว่าเป็นข้อเท็จจริงครับ